น้อมนำสายตาท่านมาดูบ้านนอก สงกรานต์ที่บ้านนานะครับ ฉลองวัด แหล่งบุญและแหล่งศรัทธา งดงามพุทธศาสนิกชน ฉลององค์พระวิหาร ลูกหลานกลับบ้าน พบพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรลูกหลาน งดงามหนักหนา รายการบ่านวยกั๊กภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้น้อมนำสายตาท่านผู้มีเกียรติมาดู วันนี้ลูกหลานทำได้ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามแก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม มาดูแหล่งบุญ ฉลององค์พระวิหาร ลูกหลานสงกรานต์กลับบ้าน ดูแหล่งบุญของบ้านนอกบ้านนา 100 บาท 1,000 บาท มาจากหยาดเหงื่อ เป็นความสมัครสมานสามัคคีนะครับ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบ่านวยกั๊ก กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม เสียงฆ้องกลอง สนุกสนาน มีมนต์ สงกรานต์บ้านนาเริ่มแล้วนะครับ บุญลูกหลาน ขอให้ลูกหลานจงร่ำรวยนะครับ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านครับ